سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำหนดพระองค์ทรงเลือกสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าวะร็อบบุกะยัคลุกุมายะชาวะยัคตาร และผู้อภิบาลของเจ้านั้นได้ทำการสร้างในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์ก็ได้ทรงเลือก แล้วในตอนนี้เรากำลัง เดินเข้าสู่วันที่มีความสำคัญในวันหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ เป็นวันที่มีความสำคัญใน ศาสนาอิสลาม เป็นวันที่มีความสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้นบีที่ยิ่งใหญ่ ได้รอดพ้น จากศัตรูที่นับว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสลามศัตรูตัวฉกาจของท่านนบีท่านนั้น ศัตรูที่ มีทั้งคำกล่าวที่ออกมาในการตะกับบร ในการหยิ่งพยอง ซึ่งถ้าหากว่าเรามามองดูว่าคนที่จะมีการหยิ่งพยองมีการทรยศต่อนบีมีการฝ่าฝืนต่อนบีต่างๆเนี่ย ก็น่าจะไม่มีใครเกินบุคคลคนนี้ เขามีคำพูดที่ออกมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราฟังในอัลกุรอานว่า อานะร็อบบุกุมุลอาลา ศัตรูคนนี้ได้กล่าวว่าฉันคือผู้อภิบาลของเจ้าทั้งหมดเลย ที่สูงส่งที่สุด ศัตรูคนนี้ได้มีคำกล่าวว่ามาอาลิมตุละกุมมินอิลาฮินกอยรีฉันไม่เคยรู้ว่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากฉันอีกแล้ว ศัตรูคนที่มีคำกล่าวว่ายาฮามานอิบนิลีซรฮัลละอัลลีอับลุกุนอัสบาบัสสมาวาติฟอัตตลิอะอิลาอิลาฮิมูซาวะอินนีละอัฎุนนุฮุกาซิบา ศัตรูที่บอกว่าโอฮามาน บอกกับสมุนของเขาบอกองครักษ์ของเขาว่าให้สร้างหอคอยให้ฉันหน่อย เพราะฉันจะได้ขึ้นไปหาพระเจ้าของมูซาแล้วฉันได้คิดว่ามูซาเนี่ยโกหก พี่น้องทั้งหลายศัตรูคนนี้ก็คือฟิรอูน ฟิรอูนที่มีแต่คำกล่าวออกมาว่า ฉันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดฉันคือผู้อภิบาลที่สูงส่งที่สุดฉันคือพระเจ้าสูงส่งที่สุดฉันไม่เคยรู้ว่าจะมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากฉันอีกแล้วศัตรูที่บอกว่าให้สร้างหอคอยจะขึ้นไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นพระเจ้าของมูซามา ศัตรูที่บอกให้คนยอมจำนนต่อเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กำหนดให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ย มาทำการดะอวะห์ชายคนนี้ ดะอวะห์ฟิรอูนพี่น้องทั้งหลาย แล้ววันที่เรากำลังมุ่งตรงเข้าไปสู่วันที่สำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมูซาได้รอดพ้นจากการไล่ล่าของฟิรอูน และในวันนี้แหละเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำลายล้างฟิรอูน ทำลายล้างด้วยกับอะไรฮะพี่น้อง ทำลายล้างด้วยกับสิ่งที่เขาเคยหยิ่งผยองว่าเขามีสิ่งนั้นอยู่ ฟิรอูนได้เคยมีความคิดว่า แล้วก็มีคำกล่าวขึ้นมาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าให้เราฟังในอัลกุรอานว่า อะลัยซะลีมุลกุมิศรวะฮาซิฮิลอันฮารุตัจรีมินตะฮตี ฟิรอูนได้บอกว่า ฉันเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในดินแดนอียิปต์ไม่ใช่เหรอพี่น้องครับ มีในยุคหนึ่งที่ดินแดนอียิปต์เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในบนหน้าโลกดุนยานี้ แล้วฟิรอูนก็บอกว่าอะลัยซะลีมุลกุมิศร ฉันเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในดินแดนอียิปต์ไม่ใช่เหรอ วะฮาซิฮิลอันฮารุตัจรีมินตะฮตีแล้วเขาก็ได้สร้างวังไว้ บนน้ำหมายความว่ามีน้ำไหลผ่านใต้วังของเขา และนี่คือที่พำนักที่แม้กระทั่งในยุคก่อนและในยุคนี้เนี่ยคิดว่าเป็นที่พำนักที่จะสร้างความผาสุกให้เราที่สุดก็คือบ้านที่มีธารน้ำไหลอยู่ใต้นั้น ฟิรอูนมีความหยิ่งผยองคิดว่าบ้านของเขาคือบ้านที่ยิ่งใหญ่แล้วคิดว่าบ้านของเขามีธารน้ำไหลผ่านอยู่ใต้นั้นและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายล้างเขาอย่างไรพี่น้องมาดูนะว่า ฟิรอูนต้องการ หลังจากที่ได้รับคำทำนายจากพวกโหราว่าจะมีเด็กเกิดขึ้นมา โค่นบัลลังก์ของเขา ฟิรอูนสั่งฆ่าเด็ก แต่ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีมูซาที่จะมาโค่นบัลลังก์ฟิรอูนเนี่ย เป็นคนที่ไปเติบโตในวังของฟิรอูน อัลลอฮฺตะอาลาให้ ดลให้แม่ของท่านนบีมูซาเนี่ยปล่อยท่านนบีมูซาลอยน้ำพี่น้องทั้งหลาย คนเราเวลากลัวโดนฆ่าแน่นอนต้องเอาซ่อนไว้แต่อัลลอฮฺตะอาลามีบัญชาว่าให้ลอยน้ำแม่ของท่านนบีมูซาทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้มันจะค้านกับความรู้สึกก็ตามแต่มันคือคำสั่ง แล้วท่านนบีมูซาก็ไปติดอยู่ที่วังของฟิรอูนภรรยาของฟิรอูน มีความรักในเด็กคนนี้ขอเอาเด็กคนนี้มาเลี้ยงพี่น้องผู้มีเกียรติจากการที่แม่ท่านนบีมูซาต้องแอบเลี้ยงท่านนบีมูซากลับกลายเป็นว่า ภรรยาของฟิรอูนจ้างแม่ของท่านนบีมูซาน่ะมาให้นมลูกของตัวเองในวังของฟิรอูน แล้วท่านนบีมูซาก็เติบโตขึ้นมาในวัง จนเกิดเหตุการณ์ที่ ระหว่างกิบตีกับบันิอิสราเอลจนทำให้นบีมูซาต้องเดินทางออกจากอียิปต์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีบัญชามีวะฮีลงมาให้กับท่านนบีมูซาแล้วนบีมูซาก็กลับมาดะวะฟิรอูน ในวันนั้นแหละพี่น้องทั้งหลายที่ท่านนบีมูซากลับมาทำการดะวะผู้ที่หยิ่งผยองที่สุดผู้ที่มีความตะกับบรมีความยิ่งคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย แต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับท่านนบีมูซาว่าฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินัน จงใช้คำพูดที่นุ่มนวลกับเขากับฟิรอูนเนี่ย และในสุดท้ายแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราน่าจะได้ยินเรื่องราวท่านนบีมูซากับฟิรอูนมาอย่างมากมายในอัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาก็มีคำบัญชาให้ท่านนบีมูซาพาบันีอิสราเอลชนชั้นที่โดนกดขี่ข่มเหงในดินแดนอียิปต์เนี่ย พาหนีไปในยามค่ำคืน และฟิรอูนก็ไล่ขวด ยกกองทัพไล่ตามท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามพี่น้องผู้มีเกียรติ แล้วในวันสำคัญในวันนี้เนี่ยวันที่10เดือนมุฮัรรอม คือวันที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม โดนฟิรอูนไล่ล่าไปจนถึงท้องทะเล ก็คือทะเลแดง บรรดาผู้คน พวกบันิอิสราเอลได้บอกกับท่านนบีมูซาว่าอินนาละมุตรกูลเราคงจะโดนตามทันแล้วท่านนบีมูซาได้บอกว่ากัลลาอินนะมะอียร็อบบีซยะฮดีนบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันมีผู้ให้บานของฉันมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ทางนำกับฉัน อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ทางรอดกับฉันพี่น้องฮะ บางครั้งเราอาจจะคิดได้ว่ากองทัพที่ยิ่งใหญ่ของฟิรอูนตามมาทางด้านหลัง แล้วข้างหน้าคือทะเลแดงที่ไม่มีทางไปแล้ว ถ้าเดินไปข้างหน้าคือจมทะเลถ้าหากว่าย้อนกลับไปข้างหลังก็โดนกองทัพของฟิรอูนบดขยี้อย่างแน่นอนแต่ท่านนบีมูซาได้ความมั่นใจในวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาลงมา ท่านนบีมูซาบอกว่ายังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้การรอดพ้นกับท่านนบีมูซาและกลุ่มชนท่านนบีมูซา อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีมูซาเอาไม้เท้าตีไปที่ทะเล และทะเลก็แยกออกเป็น12ทางเดินในช่องทางเดินนั้นเนี่ยเป็นทางเดินที่แห้งสนิทสามารถเดินไปได้อย่างง่ายดายพี่น้องผู้มีเกียรติ ในการรายงานบอกว่าน้ำที่อยู่ระหว่างทางเดินนั้นเนี่ยสูงขึ้นเท่าภูเขา ที่ให้ท่านนบีมูซาและกลุ่มชนท่านนบีมูซาทั้ง12กลุ่มเนี่ยและทุกคนจะรู้ว่าต้องเดินไปทางเส้นทางไหนทั้ง12เส้นทางเดินทางลงไป ข้ามทะเลแดงไป ฟิรอูนไล่ตามกองทัพของท่านนบีมูซา แล้วก็เดินตามลงมาตามทางท่านนบีมูซาได้ลงพี่น้องทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาท่านนบีมูซาได้รอดพ้นในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม รอดพ้นขึ้นฝั่งไปฟิรอูนกับกลุ่มชนของฟิรอูนเนี่ยก็อยู่ตรงกลางทะเลและอัลเลาะห์ตะอาลาให้น้ำทะเลประกบปิดเข้ามา พี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย และในวันนี้แหละคือวันที่ท่านนบีมูซาได้ทำการถือศีลอดขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีมูซาและบันิอิสราเอลเนี่ยรอดพ้นการไล่ล่าของฟิรอูน ผู้ที่ มีความตะกับบร มีความหยิ่งผยองคิดว่าตัวเองนั้นดีคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าคนอื่น และบรรดาบันิอิสราเอลก็ทำการถือศีลอด ในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางอพยพเข้ามาสู่นครมะดีนะห์ท่านนบีได้พบว่าพวกยะฮูดได้ทำการถือศีลอดในนครมะดีนะห์ แล้วท่านนบีก็ได้ถามพวกยะฮูดในการถือศีลอดเขาก็ได้บอก พวกยะฮูดก็ได้บอกว่าท่านนบีมูซาได้ทำการถือศีลอดเป็นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกเราก็ถือศีลอดท่านนบีก็เลยบอกว่านะฮนุอะฮักกุบิมูซามินกุม บอกว่าพวกเรามุสลิมเนี่ยมีความเหมาะสม กว่าในการที่เราจะถือศีลอดในการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าพวกเจ้าอีก ท่านนบีก็เลยใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์ทำการถือศีลอดในวันอาชูรอ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกให้บรรดาซอฮาบะห์ได้รู้ว่า ลาอินอิชตุฟิลอามิลกอบิล ถ้าหากว่าฉันมีชีวิตอยู่ถึงปีถัดไปเนี่ยละอาซูมันนัตตาเซียฉันจะถือศีลอดในวันที่9ด้วย และในอีกริวายะห์หนึ่งที่บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดได้บอกว่าซูมูเยามันกอบละฮูวะเยามันบะดะฮู จงทำการถือศีลอดวันหนึ่งก่อนวันที่10แล้วก็วันหนึ่งหลังวันที่10หมายความว่าไงครับพี่น้องบรรดานักวิชาการได้บอกกับเราว่าการถือศีลอดของเราจึงมีสิ่งที่อนุญาตได้อยู่3รูปแบบ หนึ่งก็คือถือศีลอดวันที่10คือวันอาชูรอแล้วก็วันที่9ก่อนวันอาชูรอแล้วก็วันที่11หลังจากวันอาชูรอรวมเป็น3วันในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด รูปแบบที่2ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้อีกหะดีษอีกบทหนึ่งที่บอกว่าลาอินอิชตุฟิลอามิลกอบิลละอซูมันนัตตาซิอถ้าฉันมีชีวิตอยู่ถึงปีถัดไปเนี่ยฉันก็จะถือศีลอดในวันที่9ด้วย ก็คือการถือศีลอด2วันคือวันที่9กับวันที่10และอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่3ที่บรรดานักวิชาการมีความขัดแย้งกันระหว่างคนที่บอกว่ามุบาห์คืออนุญาต หรือกลุ่มที่บอกว่าเป็นมักกะรูฮ์ ยังไม่สมควร ก็คือการถือศีลอดวันที่10เพียงแค่วันเดียว เพราะอะไรนักวิชาการบางท่านถึงบอกว่าไม่สมควรเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในริวายะห์หนึ่งว่าคอลิฟุลมะญูส จงทำการคอลิฟุลยะฮูด จงทำการถือศีลอดให้มีความขัดแย้งกับพวกยิว ก็คือซูมูยามันกอบละฮูวะยามันบะดะฮู จงทำการถือศีลอดวันหนึ่งก่อนวันอาชูรอ แล้วก็อีกวันหนึ่งหลังจากวันอาชูรอเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าเราควรจะทำในสิ่งที่ค้านกับพวกยิวที่ทำการถือศีลอดในวันอาชูรอเพียงแค่วันเดียวก็คือการถือศีลอด9 10 11หรือว่าวันที่9กับวันที่10พี่น้องผู้มีเกียรติ ด้วยกับฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำหนด ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่61ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ในหน้าประวัติศาสตร์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยได้เกิดขึ้นตรงกับวันที่10เดือนมุฮัรรอมในปีฮิจเราะห์ศักราชที่61ก็คือการเสียชีวิตของท่านฮุเซนบินอาลีบินอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุคนที่เป็นหลานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงท่านฮุเซนและก็ฮัสซันที่เป็นพี่ชายของฮุเซนว่า ซัยยิดาชะบาบอะฮลินญันนะห์ เขาทั้งสองเป็นนายของวัยรุ่นในสวงสวรรค์หมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่าท่านฮุเซนจะเป็นหนึ่งในชาวสวรรค์พี่น้องผู้มีเกียรติ แล้วท่านฮุเซนได้ถูกสังหารในวันที่10เดือนมุฮัรรอม ซึ่งเป็นการถูกสังหารที่โดนวอลเลมโดนอาธรรมจากกลุ่มที่ ไม่ต้องการหวังดีกับอิสลาม พี่น้องทั้งหลาย ในเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ตรงกับวันที่10เดือนมุฮัรรอม และเป็นเหตุการณ์ที่ผู้คนมีความปฏิบัติแตกต่างกันไป กลุ่มชนหนึ่ง มีความปฏิบัติเกินเหตุ ในการแสดง จุดยืนกับท่านฮุเซนบินอาลี โดยการเอาวันนี้เนี่ยวันที่10เดือนมุฮัรรอมเป็นวันแสดงความเศร้าโศกเสียใจของการจากไปของท่านอาลี ของท่านฮุเซนบินอาลี ซึ่งการแสดงความเศร้าโศกเสียใจบรรลุไปถึงกระทั่งว่ามีการหลั่งเลือดตัวเองเป็นการแสดงความเสียใจพี่น้องฮะ เราเห็นอยู่ในการปฏิบัติของคนกลุ่มนี้คือกลุ่มชีอะห์ ที่แสดงความเสียใจในการจากไปท่านฮุเซนแต่ไม่แสดงความเสียใจกับการจากไปของคนอื่นตรงนี้บ่งบอกให้เราเห็นถึงความผิดเพี้ยนในหลักความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไป มีการเอามีดกรีดหัวตัวเองมีการเอามีดฟันหลังตัวเองมีการหลั่งเลือดตัวเองแสดงความเสียใจเพราะนั้นนี่คือกลุ่มชนที่หลงออกห่างจากแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องทั้งหลาย แน่นอนว่าในอะกีดะห์ในหลักความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่บรรดานักวิชาการได้บันทึกมาให้กับเรา ก็คือ เราแสดงความเสียใจกับการจากไปของท่านฮุเซนบินอาลี แสดงความเสียใจในการจากไปของท่านฮัสซันบินอาลีแสดงความเสียใจในการจากไปของท่านอาลีบินอบีตอเลบของท่านอุสมานบินอัฟฟานของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยโดนสังหารโดนฆ่าตายยกเว้นท่านฮัสซันบินอาลีคนเดียว โดนสังหารโดนฆ่าตายแต่ทำไมถึงได้มีการเจาะจงในการพูดถึงท่านฮุเซนบินอาลีเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติวันที่10เดือนมุฮัรรอมคือวันอาชูรอที่เราจะถือศีลอดเพื่อเป็นการแสดงการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่วันที่เราจะมาตีอกชกตัวแสดงความเสียใจในการจากไปของท่านฮุเซนบินอาลีบินอบีตอเลบเพราะฉะนั้นขอให้เรา นึกถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเป็นรูปแบบให้กับเรา ในการถือศีลอดและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกถึงภาคผลที่เราจะได้ในการถือศีลอดวันที่10ในวันอาชูรอนั้นเนี่ยว่ามันจะไปลบล้างบาปในปีที่ผ่านมา และในกฎเกณฑ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา ในการลบล้างบาป คือการลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ว่า อัสศอลาวาตุลคอมส์ รอมฎอนอิลารอมฎอนวัลจุมอะอิลัลจุมอะ การถือการละหมาด5เวลา รอมฎอนหนึ่งสู่อีกรอมฎอนหนึ่ง แล้วก็วันศุกร์หนึ่งไปสู่อีกวันศุกร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นการลบล้างบาประหว่างนั้นและท่านนบีได้บอกว่ามัจตุนิบะติลกะบาอิร ตราบใดที่ ได้มีการออกห่างจากบาปใหญ่เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติหะดีษใดก็ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงการลบล้างบาปจะหมายถึงบาปเล็กทั้งหมดส่วนบาปใหญ่ต้องการการเตาบะห์การกลับตัวกลับใจไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเตาบะห์ที่นักวิชาการได้วางเงื่อนไขให้กับเราเอาไว้ก็คือ1เสียใจในสิ่งที่เราได้ทำไป2ละทิ้งสิ่งนั้นโดยเด็ดขาดแล้ว3มีความตั้งใจว่ายังไงเราจะไม่กลับไปทำบาปอันนั้นอีก แล้วเพิ่มประการที่4ออกมาถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นฮักกุลอาดัมก็คือการเอาสิ่งนั้นกลับคืนไปให้กับ คนที่เราอาธรรมเข้ามาหรือว่าการไปขอมาอัพกับเขาในสิ่งที่เราได้อาธรรมกับเขาเพราะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติให้เรานึกถึงวันสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกมาให้กับเราแล้วก็อย่าลืมในการถือศีลอดเพื่อเราจะได้รับภาคผลในการลบล้างบาปในปีที่ผ่านมาแล้วก็ให้เราถือศีลอดให้มีความคัดค้านกับหรือว่ามีความขัดแย้งกับสิ่งที่ บรรดาพวกยิวบรรดาพวกยะฮูดได้ทำการถือศีลอดก็คือการถือศีลอดวันหนึ่งวันที่9ก่อนวันที่10เดือนมุฮัรรอมหรือว่าอีกวันหนึ่งคือวันที่11เดือนมุฮัรรอม3วันหรือว่า2วันในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการกำหนดมาให้กับเรานะครับก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้นได้รับ ภาคผลที่พระองค์ได้เลือกวันที่มีความสำคัญวันที่ พระองค์ได้เพิ่มพูนอามัลให้กับเราวันที่พระองค์จะลบล้างบาปให้กับเราเพื่อเราจะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการได้รับความพึงพอใจจากพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.